คุณรู้ไหมว่า แค่ในปี 2022 ธนาคารกลางทั่วโลกพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นกว่า 9 ล้านล้านดอลลาร์ ประมาณ 324 ล้านล้านบาท เพื่อกู้วิกฤตโควิด นั่นเท่ากับการเพิ่มปริมาณเงินในระบบกว่า 30% ภายในปีเดียว แต่สิ่งที่ตามมาคือเงินเฟ้อค่าครองชีพพุ่ง รายได้ไม่พอใช้ และช่องว่างความเหลื่อมล้ำที่ลึกขึ้นกว่าเดิม แล้วเราจะทำยังไง เราจะอยู่เฉยๆ ให้โลกการเงินแบบเดิมกลืนเราหรือ ลองคิดดู วันนี้ถ้าคุณเก็บเงิน 100,000 บาทไว้ในบัญชีธนาคาร ผ่านไป 10 ปี คุณจะซื้อของได้น้อยลงแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจว่า เงินคืออะไร แล้วเราจะวางแผนชีวิตยังไงได้ นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่เราต้องเรียนรู้ Bitcoin ไม่ใช่เพื่อรวยทางลัด แต่เพื่อเข้าใจระบบการเงินใหม่ที่กำลังจะมา ทำไมต้องเรียนรู้ Bitcoin 1. เพราะเราอยู่ในโลกที่เงินไม่มีเสถียรภาพอีกต่อไป ระบบเศรษฐกิจที่เราอยู่ปัจจุบันคือ Fiat System เงินไม่มีสิ่งใดรองรับ ทุกบาททุกสตางค์ถูกสร้างจากคำสั่งพิมพ์ของรัฐ และเมื่อไหร่ที่รัฐมีปัญหา เขาก็แค่พิมพ์เงินเพิ่ม แต่นั่นเท่ากับขโมยพลังซื้อจากคนทำงาน คนเก็บเงิน คนทั่วไป Bitcoin ถูกออกแบบมาเพื่อตัดขาดจากวงจรนี้ มันมีจำนวนจำกัดที่ 21 ล้านเหรียญ ไม่มีใครเพิ่มได้อีก 2. เพราะเทคโนโลยีบล็อกเชนจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะเรียนอะไร ทำอาชีพอะไร เทคโนโลยีบล็อกเชนจะมาเป็นพื้นฐานใหม่ของโลกดิจิทัล Bitcoin คือ use case แรกของบล็อกเชนที่พิสูจน์แล้วว่าอยู่รอดได้กว่า 15 ปี การเรียนรู้ Bitcoin จึงไม่ใช่แค่เรียนเรื่องเหรียญ แต่คือการเข้าใจโครงสร้างของอินเทอร์เน็ตการเงินแห่งอนาคต 3. เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้าง Bitcoin ไม่ใช่สิ่งที่จะมาแทนเงินเร็วๆนี้ แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์ออกจากระบบการเงินที่กดขี่ มันเหมือนกับการมีอินเทอร์เน็ตแทนหนังสือพิมพ์ หรือมือถือแทนโทรศัพท์บ้าน ใครที่เข้าใจก่อน ย่อมได้เปรียบทั้งในเรื่องโอกาส ความมั่นคง และอิสรภาพ 4. เพราะมันเป็นทักษะชีวิตที่ไม่มีใครสอนในมหาวิทยาลัย ในยุคที่เงินเฟ้อกัดกินเงินเดือน ในยุคที่การเก็บเงินในธนาคารไม่ปลอดภัยเหมือนเดิม เราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเข้าใจ Bitcoin เพื่อปกป้องตัวเองและออกแบบชีวิตใหม่ ตัวอย่างจริง ปี 2013 คนที่ซื้อ Bitcoin แค่ 1 btc ราคา 100 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,600 บาทในตอนนั้น ในปี 2021 มันเคยมีมูลค่าถึง 69,000 ดอลลาร์ ตอนนั้นประมาณ 2.5 ล้านบาท แต่นี่ไม่ใช่เรื่องโชค แต่มันคือผลของระบบที่ออกแบบมาให้ยั่งยืน และคนนับล้านที่เริ่มตื่นรู้ Bitcoin ไม่ใช่เรื่องของคนรวย มันคือเรื่องของคนทั่วไปที่อยากมีอนาคต เราควรเรียนรู้ Bitcoin ไม่ใช่เพราะมันกำลังดัง แต่เพราะมันคือประตูสู่การเข้าใจโลกใหม่ โลกที่คนรุ่นใหม่ มีโอกาสเขียนกติกาใหม่ โลกที่อิสรภาพทางการเงินไม่ต้องมาจากการเป็นเศรษฐี แต่จากการเข้าใจโครงสร้างที่ใช่ ใครเข้าใจ Bitcoin ก่อน อาจไม่ใช่คนที่รวยที่สุด แต่จะเป็นคนที่มีอิสรภาพมากที่สุด และในโลกที่ความไม่แน่นอนคือสิ่งเดียวที่แน่นอน ความรู้คือทรัพย์สินเดียวที่ไม่มีใครแย่งไปได้ ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.